สิงห์จับตาโบนิเฟส เชลซีร่วมวงล่าแท็ปโซบา ทูเคิลไม่สนคุมทีมอื่นในลอนดอน สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ ผมก็ก่อนจะไปเริ่มผมทำเป็นตอนมาให้ข้างล่างนะ สามารถกดที่ description ล่างได้เลย สามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจ หรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับผม และสำหรับใครที่ดูแล้วถูกใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งมาดูนะ หรือดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe กันฝากกด Subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไปหมื่น sub หน่อยอยู่ในมือทุกคนแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะ โอเค ก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยเหมือนเดิมนะครับกับ Array of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Array of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเค มาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมจริงๆเนี่ยเมื่อวานนะสำหรับคนที่ไม่ได้ดูเมื่อวานผมทำไลฟ์ก่อนเกมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลในคืนวันพรุ่งนี้นะย้ำคืนวันพรุ่งนี้4ทุ่มนะเราจะไปเจอกับลิเวอร์พูลที่เวมบลีย์นะครับผมก็จะเป็นนัดชิงคาราบาวครับนะทั้งวันทำก่อนเกมไปให้แล้วสถิติแล้วก็ความเห็นอะไรต่างๆคาดเดา line up ผลสกอร์อะไรเงี้ยมีไว้หมดแล้วขึ้นไปดูได้เลยนะครับผมแล้วก็เมื่อวานที่บอกไปว่า เฮ้ยอาจจะไม่มีคลิปข่าวมั้งข่าวจะน้อยเยียวันนี้ข่าวเพียบเลยอ่ะก็อย่างที่บอกใครยังไม่ได้ไปดูนะใครยังไม่ได้ดูคลิปไลฟ์ก่อนเกมเมื่อวานไลฟ์ก่อนเกมเมื่อวานเนี่ยก็ขึ้นไปดูได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างบนเป็นขาวๆข้างบนก็ดูจนจบดูคลิปนี้จนจบแล้วก็ค่อยไปดูคลิปไลฟ์ก่อนเกมก็ได้นะครับผมหรือว่าจะไปดูนั้นก่อนแล้วก็กลับมาดูคลิปนี้ใหม่ก็ได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะ แต่ทีนี้เนี่ยก่อนเกมนะที่บอกไปนะครับผมก็เราพูดแต่ของฝั่งของเราใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยมีรายงานนะครับผมจากพอจอยส์ของไทม์นะครับผมบอกว่าตอนนี้นะลิเวอร์พูลนะครับผมลุ้น3แข้งนะที่ยังไม่แน่นอนว่าจะได้ลงในนัดชิงคาราบาวหรือเปล่าในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะมีโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผมดาวินนูเยสนะครับผมแล้วก็โดมินิกโซบอสไลนะครับผมชอบชื่อนี้มากเลยชื่อแม่งโคตรเท่โซบอสไลเขาบอกว่า ต้องรอดูต้องรอลุ้น3ตัวนี้นะครับผมว่าจะได้ลุ้นเป็นตัวจริงหรือเปล่าแต่ถ้าถามผมนะผมว่านูนเยสซาร่าอย่างเงี้ยไม่น่าจะติดอะไรแต่โซโบสไลน์เนี่ยอาจต้องมาว่ากันอีกทีนึงนะครับผมก็อย่างที่พูดไปในไลฟ์ก่อนเกมเมื่อวานนะว่าแบบ ลิเวอร์พูลเนี่ยขาดตัวหลักเยอะกว่าเราอีกนะแล้วก็ตัวที่มีอยู่เนี่ยแล้วก็กับตัวสำรองที่มีอยู่เนี่ยเอาจริงๆถ้าพูดถึงตัวผู้เล่นจริงๆอ่ะ ของเราเนี่ยจะดูแข็งแกร่งกว่า squad depth ของเราน่าจะดูแข็งแกร่งกว่านะแต่อย่างที่บอกเพราะเขามีเยอร์เกนคล็อปไงอะไรทุกอย่างก็เป็นไปได้หมดนะเพราะฉะนั้นอ้าวรอติดตามกันแล้วกันนะว่า3แข้งนี้จะได้ลงในวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับ โอเคอ้าวส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงในมุมของผู้บริหารหน่อยที่มีต่อแบบstaff นะครับผมต่อเขาเรียกนะพนักงานอะไรต่างๆของเชลซีนะไม่ว่าจะเป็น เนี่ยโปเชติโน่นะครับผมคนในรูปนะแล้วก็อาจจะมีพูดถึงนะสองผู้บริหารอย่างลอเรนซ์จวนแล้วก็พอลวินสแตนลีย์ด้วยนะครับผมทีนี้อันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากเจคอบไซเบอร์ของการเดียนนะบอกว่าเชลซีเนี่ยตอนนี้มีความสุขดีกับโปเชติโน่นะครับผมถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับ10ก็ตามและการที่แพ้วูฟและแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยมันทำให้ทีมช็อกนะแต่ มันเป็นปฏิกิริยาเชิงบวกที่เป็นสัญญาณว่านักเตะทุกคนเนี่ยยังหนุนหลังพอชอยู่ แล้วก็ยังให้ความเชื่อใจ และแผนของพวกเขาเนี่ยก็คือช่วยนะครับผมช่วยกันนะแล้วก็ได้รับนะครับผมว่าความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างตัวเขากับบอร์ดบริหารเนี่ยก็ยังแน่นแฟ้นอยู่นะครับผมแล้วก็ถ้ามีความตึงเครียดอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้จะได้มาจากฝั่งของบอร์ดบริหารนะครับผมเขาบอกว่าเชลซีเนี่ย หวังว่าคู่แข่งเนี่ยจะเริ่มกลัวพวกเขาในอีก 2-3 ปีข้างหน้าคำนี้แตะไว้ก่อนนะเริ่มกลัวพวกเขาใน 2-3 ปีข้างหน้านะครับผมในมุมมองของลอเรนซ์จวตนะครับผมแล้วก็พอลวินแซนลี่นะเขาบอกว่าทำได้ดีมากในสถานการณ์แบบนี้นะครับผมสตาฟที่ทำงานด้วยกันอย่างมายาวนานเนี่ยก็ได้กำลังใจนะครับผมแล้วก็การเปลี่ยนแปลงกันจะเกิดขึ้นซึ่งเชลซีเนี่ยต้องการให้ช่วยนะครับผมต้องการช่วยให้2ผู้อำนวยการ2คนนี้เนี่ยก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่พาทีมไปสู่ความยิ่งใหญ่ด้วยนะเชลซีเนี่ย อาจจะต้องมีการปรับปรุงทีมแพทย์นะครับผมแล้วก็เพิ่มทีม scout นะครับผมโดยตอนนี้ไปดึงนะครับผมแซมจีเวลนะหัวหน้าฝ่ายสรรหาของไบรตันและจะเริ่มงานในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะก็อย่างที่บอกไปนะครับผมเอาจริงๆเลยนะทั้งหมดทั้งมวลไม่ติดอะไรเลยนะติดอยู่ไอ้คำว่าเชลซีหวังว่าคู่แข่งจะกลัวในอีก 2-3 ปีข้างหน้ากูอยากได้กลัวตอนนี้กูอยากได้กลัวตอนนี้เลยไม่เอา 2-3 ปีข้างหน้าไอชิบหายไม่งั้นพวกกูจะเป็นยังไงในสภาพจิตใจแฟนบอลอย่างพวกกูจะบ้าหรือไง 2-3 ปีรอไม่ไหวหรอกกับทีมอย่างเชลซีอ่ะมึงไปซื้อทีมอื่นไหมทีมไบรตันหรืออะไรอย่างงี้ไหมหรือแบบที่เขาแบบ ค่อยๆโตได้อะไรอย่างเงี้ยเราเคยโตมาแล้วอ่ะเราเคยเป็นแชมป์สโมสรโลกมาแล้วอ่ะไม่เอาอยากจะต้องดีกว่านี้ต้องดีกว่านี้อย่าคิดว่า 2-3 ปีข้างหน้าช้าเกินไปสำหรับแฟนๆนะทุกคนคิดยังไงก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับ โอเคทีนี้นะครับผมมีรายงานจาก Athletic UK นะครับผมบอกว่าเชลซีกับแมนซิตี้นะครับผมมีนัดที่จะเล่นกระชับมิตรกันนะครับผมที่เมืองโคลัมบัสนะครับผมรัฐนะครับผมโอไฮโอไฮโอไฮโอจะบ้าหรือไงรัฐโอไฮโอนะครับผมในช่วงซัมเมอร์นี้ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าวันที่แข่งจะเป็นวันไหนนะครับผมก็มีนัดกระชับมิตรแล้วจริงๆเคยเล่าให้ฟังไปนานมากแล้วนะก็ชัดเจนแล้วนะครับผมว่าจะ มีไปเจอกันนะที่โคลัมบัสโอไฮโอไอโอให้ยังไม่จบอีก <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าได้วันมาเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะไปพูดถึงกัปตันกาลาเกอร์หน่อยอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะครับผมพูดถึงเรื่องของการต่อสัญญากาลาเกอร์ว่ายังไงนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่รับรู้ได้เรื่องราวของกาลาเกอร์นะครับผมในสื่อเนี่ยได้ยินมาตลอดเลยนะแต่ผมเนี่ยเข้าใจว่าไม่มีอะไรใหม่ๆเลยในรายงานตอนนี้นะครับผมแล้วก็เข้าใจว่าสเปอร์เนี่ยก็ยังชื่นชอบนะอังเก้พอเซโกคูเนี่ยก็เป็นแฟนตัวยงของกาลาเกอร์นะครับผมแต่ข่าวจริงๆแล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าสเปอร์เนี่ยติดต่อกับเชลซีแต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงซึ่งเชลซีเนี่ยยังมีโอกาสที่จะต่อสัญญากับเขาในช่วงเดือนมิถุนาหรือช่วงเดือนกรกฎานะครับผมแต่ถ้ามันเลยไปกว่านั้นเนี่ยทุกฝ่ายอาจจะพิจารณาว่าจะมีการย้ายทีมออกในช่วงซัมเมอร์ก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะก็ สรุปก็คือถ้าจะมีต่อสัญญาเนี่ยน่าจะเป็นช่วงจบซีซั่นเนี่ยแหละแล้วก็ไปว่ากันแต่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะมีการปล่อยออกจากทีมไปด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับซีซั่นนี้เลยจะได้แชมป์อะไรหรือเปล่ากาลาเกอร์จะช่วยทีมคว้าแชมป์คาราบาวครับในวันพรุ่งนี้ได้หรือเปล่าหรือว่าจะพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพได้หรือเปล่าถึงขนาดนั้นก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะว่าผลงานของทีมโดยรวมแล้วก็กาลาเกอร์จะเป็นยังไงนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 3 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมรายงานจากคริสเตียนฟอลเลยนะพูดถึงนักเตะ2คนนะครับผมโดยคนแรกนะมีการพูดถึงวิกเตอร์โบนิเฟสนะครับผมบอกว่าแจ็คสันเนี่ยที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ใช่กองหน้าที่เชลซีเนี่ยจะช่วยเหลืออะไรตรงนี้ได้ยังไม่ใช่แก้ปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์ได้นะครับผมเขาบอกว่ามีบางคนเนี่ยที่อาจจะทำให้นึกถึงนะครับผมอย่างคนในรูปนะอย่างวิกเตอร์โบนิเฟสนะครับผมอายุ 23 ปีนะทีมชาติไนจีเรียนะครับผมก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเนี่ยย้ายมาจากยูนิองแซงกิลุสนะครับผมในปี 2023 นะแล้วก็ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 16 ล้านยูโรแล้วก็ทำผลงานได้ดีเลยนะ 16 ประตูจากการลงเล่น 23 นัดนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ย มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับผมแล้วก็มีสัญญาเนี่ยจนถึงปี 2028 นะครับผมโดยมูลค่าในตลาดที่มองไว้เนี่ยที่วางไว้อยู่ประมาณ 40 ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งเชลซีเนี่ยกำลังติดตามฟอร์มของโบนิเฟสอยู่นะแต่คิดว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะทีมห้างยาเนี่ยไม่น่าจะต้องการขายโบนิเฟสออกไปนะครับผม อันนี้ผมวงเล็บเพิ่มอีกทีถ้าไม่ใช่ราคาที่ถูกต้อง ผมว่าถ้าราคาดีขายแน่นอนซื้อมา 16 ล้านยูโรอ่ะขายสัก 50-60 ก็กำไรแล้วอ่ะถูกไหมแล้วก็ กับ ผลงานด้วยอะไรประมาณนี้สูงด้วยนะสูง 190 ด้วยนะครับผมก็ทีมชาติไนจีเรียทีมชาติเดียวกันกับวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับผมก็อย่างที่บอกนะถ้าวิกเตอร์นั้นไม่ได้อาจจะมาวิกเตอร์นี้ก็ได้เหมือนกัน <laughs> เอาก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าอนาคตของวิกเตอร์โบนิเฟสจะอยู่ที่เลเวอร์ต่อหรือว่าจะย้ายทีมนะครับผมรอติดตามกันแล้วกันนะ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับผมคริสเตียนฟอลเนี่ยไม่ได้พูดถึงแค่โบนิเฟสนะมีการพูดถึงคนข้างหลังนี้ด้วยนะครับผมอย่างเอ็ดมันแท็บโซบานะครับผมอันนี้เนี่ยคริสเตียนฟอลพูดว่ายังไงนะเขาบอกว่าเอ็ดมันแท็บโซบานะครับผมเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่เลเวอร์เนี่ยถูกจับตามองอยู่จากเชลซีนะครับผมซึ่งแท็บโซบาเนี่ยย้ายมาจากกิลมาเรสนะครับผมจากโปรตุเกสนะในปี 2020 นะครับผมที่ราคาประมาณ 20 ล้านยูโรนะซึ่งเพิ่งต่อสัญญาไปเหมือนกันกับโบนิเฟสเลยสัญญาเนี่ยจะหมดลงในปี 2028 นะครับผมเพราะแท็บโซบาเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาไปปี 2023 ที่ผ่านมาในช่วงเดือนกันยานะครับผมนอกจากนี้เนี่ยเชลซีนะแล้วก็จะมีเปแอสเชแมนยูนะครับผมสเปอร์นะที่ให้ความสนใจด้วยนะซึ่งมูลค่าก็ถูกวางไว้ที่เท่ากันเลยกับโบนิเฟสที่ประมาณ 40 ล้านยูโรนะครับผมก็ ผมคิดว่าราคาถ้าสมมติว่าได้ดีกว่านี้ก็ขายอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะเป็นยังไงเท่านั้นเองก็อายุไม่เยอะนะอายุ 25 ปีเท่านั้นเองนะแล้วก็ส่วนสูงเนี่ย194 เซนนะครับผมทีมชาติเนี่ยอยากจะพูดมากเลยชอบชื่อมากทีมชาติบูกินาฟาโซนะครับผมก็ไม่ใช่ชื่อที่เราจะพูดกันบ่อยๆนะทีมชาติบูกินาฟาโซนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแหละว่าจะเป็นเชลซีเปแอสเชแมนยูหรือสเปอร์ที่จะได้ตัวไปร่วมทีมหรือว่าจะอยู่ที่เลเวอร์ต่อก็รอติดตามกันแล้วกันแต่ตอนนี้มีข่าวของ2คนนี้มาเรื่อยๆเลยนะรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ ทิ้งท้ายกันที่ข่าวกับของนัททูหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานนะครับผมจากบิลส์เหมือนกันนะโอ้โหเราเป็นนักข่าวรวมกันมาหลายคนเลยนะครับผมบอกว่าทูเคิลเนี่ยรู้สึกแปลกใจนะครับผมแล้วก็เสียใจอย่างยิ่งนะตอนที่โดนปลดจากเชลซีในปี 2022 นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยยังคงชื่นชมนะครับผมแล้วก็ยังเขาเรียกนะยังคง ชอบและรักนะครับผมเชลซีอย่างสม่ำเสมอไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมแล้วก็การกลับมาที่แต่มาคุมทีมในแซมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยที่มันน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยนะทูเคิลเนี่ยจะปฏิเสธนะครับผมการคุมทีมเวสต์แฮมนะหรือสโมสรอื่นๆในลอนดอนนะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยรักเชลซีมากๆนะครับผมยังไงก็ตามเนี่ยแมนยูเนี่ยก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่น่าดึงดูดสำหรับเขาด้วยนะก็ น่าจะเป็น 2 ทีมนะน่าจะเป็น 2 ทีมที่จะได้ทูเคิลไปนะครับผมก็จะมีแมนยูแล้วก็บาร์ซ่าเนี่ยแหละเนาะไม่น่าจะเป็นทีมอื่นหรอกไม่น่าจะกลับมาที่เชลซีด้วยผมคิดว่าบอร์ดบริหารไม่น่าจะกลืนน้ำลายตัวเองแล้วก็ไปดึงทูเคิลกลับมานะครับผมแต่ถ้าไม่รู้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกอย่างก็ยังเป็นไปได้เสมอนะครับผมแต่ ผมคิดว่าไม่น่าจะกลับมาเรานั่นแหละแล้วก็อันเนี้ยอย่าลืมนะว่า แต่ปัจจัยที่บอกว่าทูเคิลจะมากลับมาคุมทีมที่ลอนดอนก็ยังน่าสนใจอยู่เพราะว่าลูกเขาเนี่ยก็ยังเรียนอยู่ที่ลอนดอนด้วยเหมือนกันถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะถ้าในระหว่างที่ผ่านมาไม่ได้ย้ายกลับไปที่เยอรมันนะครับผมแต่ลูกเขาเนี่ยลูกสาวเขาเรียนอยู่ที่อังกฤษด้วยเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแหละว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวช่วงอย่างที่บอกไปแล้วเล่าให้ฟังมาเรื่อยๆแล้วว่าทูเคิลเนี่ยอยากจะกลับมาคุมทีมโดยเร็วที่สุดไม่อยากจะพักด้วยนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าในซีซั่นหน้าทูเคิลจะไปคุมทีมไหนแล้วกันนะครับผมก่อนจะจากกันไปนะขอฝากไว้ด้วยเลยนะครับผมกับ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นไงข่าววันนี้นะโบนิเฟสแท็บโซบาอยากได้ใครลองแชร์มาดูนะแล้วก็ทูเคิลไม่น่าจะกลับไปคุมทีม ในลอนดอนตามข่าวหรือเปล่าหรือว่าจะกลับมาคุมเชลซีหรือเปล่าคิดเห็นยังไงก็ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะครับผมเราอ่านคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย